คุณผู้ชมคะจากเรื่องราวความรักความอบอุ่นมาต่อกันเรื่องความหลอนกันบ้างเดี๋ยวมันจะแบบว่าหวานจนเกินไปเออนี่นะคะผลงานใหม่ล่าสุดของเจมส์จิคุณเอ๋ยนะกับการมาประเดิมภาพยนตร์แนวสยองขวัญเรื่องท่าแร่
อืม อา อืม
ใครจะไปคิดหล่อๆแบบนี้เล่นหนังผีได้นะจ๊ะ
โอ้โฮ อุ๊ย หล่อจัง
คือแฝงไปด้วยเรื่องศาสนาแล้วก็ความเชื่อของสองศรัทธาชาวบ้านในชุมชนท่าแร่ค่ะเรื่องนี้ค่ะหนุ่มเจมส์จิก็เล่าให้ฟังความรู้สึกผ่านมาทางพี่ออนนี่ผู้สื่อข่าวของเรานะเล่าให้ฟังว่าเออเป็นการมาประเดิมการแสดงหนังสยองขวัญครั้งแรกค่ะแล้วเล่นทีนี้นะเป็นหนังผีก็ว่ายากแล้วบทบาทที่ได้รับครั้งนี้คือเป็นบาทหลวงคุณผู้ชมยิ่งยากแล้วก็ท้าทายความสามารถแบบขั้นสุดเข้าไปอีกแถมส่วนตัวของหนุ่มเจมส์เนี่ยก็เป็นคนที่กลัวผีมากๆอยู่แล้วค่ะแต่พอต้องมาเล่นหนังผีเองเจ้าตัวก็บอกเลยว่าต้องทำใจดีสู้ผี
อืม
มีแต่ใจดีสู้เสือนี่สู้ผี
นี่สู้ผี
แล้วก็ฝากอ้อนแฟนหนังไทยด้วยว่าอยากให้ลองเปิดใจดูหนังเรื่องนี้นะคะเพราะว่าน่าจะเป็นหนังสยองขวัญมุมใหม่ๆที่แฟนไทยแฟนหนังไทยเนี่ยน่าจะชอบแล้วก็แอบลุ้นด้วยว่าอยากให้หนังเนี่ยนะโกยรายได้ทะลุสักร้อยล้านไปเลยอยากจะมีชื่อเป็นพระเอกร้อยล้านกับเขาบ้างค่ะ
ได้รับบทเป็นแบบบาทหลวง ก็เลยค่อนข้างห่างตัวมาก แล้วก็ รู้สึกว่าอยากอยากทำให้แบบดีมากๆอะไรเงี้ยครับพอเป็นบาทหลวงอะไรเงี้ยครับคือเราต้องทำการบ้านแบบเยอะอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยค่อนข้างยากในในในสายตาผมครับ
อ้อนแฟนๆให้ไปเชียร์หน่อยแบบอยากเป็นแบบพระเอกร้อยลงร้อยล้านอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> ก็จริงๆแล้วก็แล้วแต่คุณคนดูแหละครับแต่ว่าจริงๆอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆนะครับก็เป็นภาพภาพยนตร์ที่ผมคิดว่าแบบมี มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเป็นความต่างของความเชื่อใครเป็นคอแฟนหนังสยองขวัญนะน่าจะชอบทุกคนนะ
อาติดตามได้
อุดหนุนหนังไทยกันนะคุณผู้ชมนะปรับโหมดมาที่เรื่องชีวิตส่วนตัวนิดนึงขอเผือกหน่อยจ้าหลังจากแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับน้องโฟมมาพักใหญ่ๆค่ะเราได้เห็นความหวานเสิร์ฟฉ่ำผ่านโซเชียลกันมาแล้วก่อนแต่งหรือว่าหลังแต่งเนี่ยเอาจริงๆแทบไม่ต่างนะเพราะว่าคู่นี้เขาหวานแล้วก็น่ารักกันมากแล้วก็ดูท่าชีวิตหลังแต่งหวานขึ้นหวานขึ้นกว่าเดิมค่ะเรื่องนี้หนุ่มเจมส์จิบอกเลยว่าผมรู้ครับไม่ต้องให้คนอื่นชมเลยเจ้าตัวขอยกตำแหน่งคู่รักแห่งปีให้กับคู่ของตัวเองค่ะแล้วก็การันตีด้วยว่าคู่ของเพื่อนๆในแก๊งคนดีที่ไหนนี่นะไม่มีใครล้มแชมป์คู่ของเจมส์โฟมได้แน่นอนจ้า
อืม อื ม
เพื่อนๆยังแซวไหมคะว่าคู่เราก็คือยิ่งหวานมากขึ้นกว่าเดิมแต่งแล้วก็ยังหวาน
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงแบบแฟกต์เลยเนี่ยเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ต้องเคารพแบบว่าคู่ของผมเลยฮะเพราะว่าคู่ผมนี่เป็นต้นแบบ ที่สุดยอดมากๆครับ
ฝากถึงเฮียบอยฝากถึงพี่เกดฝากถึงอเล็กว่าเราเป็นคู่เรานะ
คือพี่
พี่เป๊กด้วย
คือจริงๆแล้วลองไปถามพี่ๆทุกคนได้ครับบอกเลยว่าคู่ผมนี่คือแบบ ที่สุดของที่สุดแล้วครับ ความเสมอต้นเสมอปลายและความแบบว่าแบบว่าสงบเรียบร้อยแล้วก็ความรักที่มีให้กันอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบว่าขีดเส้นใต้ไว้เลยว่านี่นี่คือคู่รักที่แบบ สุดๆฮะ
ไม่มีใครล้มแชมป์
ไม่มีไม่มีครับก็คิดว่า ก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันไม่มีใครได้ แล้วก็อนาคตก็น่าจะไม่มีครับ
และดิฉันก็เชื่อละค่ะเพราะว่าล่าสุดคุณผู้ชมเนี่ยละค่ะเจมส์จิประกาศข่าวดีต้อนรับวันแม่ภรรยาท้องแล้วจ้า
ค่ะ อุ๊ยตายแล้ว
ปึ๊บปั๊บรับโชคนี่ดิฉันขอแซวผ่านจอไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยดีใจด้วยเนาะ
สัมภาษณ์มาหลายทีเจมบอกว่าอย่าเพิ่งเลยพี่ขอไปเที่ยวก่อนเป็นไงล่ะปุ๊บปั๊บนะคะนี่นะคะได้เตรียมตัวเป็นว่าที่คุณพ่อละ
ค่ะ อืม ใช่บทจะมาเขาก็มาเลยเออ
โอ้ ค่ะเอาคุณผู้ชมมาดูกันต่อเรื่องราวของการสู้ชีวิต
ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนาะศิลปินดาราบางคนเนี่ยเขาก็เปิดร้านแล้วนะเปิดไปปุ๊บอ้าวไม่มีลูกค้า
อืม เอาเงียบแล้วสิ
ทำนู่นทำนี่เอ้าตายแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราหวัง
เออ ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าดาราแต่ละคนพระเอกนางเอกทั้งนั้นเขามีแผนสำรองยังไงกันบ้างนะคะเริ่มกันที่หนุ่มอาเล็กธีรเดชกันนะคะโลดแล่นในวงการบันเทิงปีนี้สิบสามปีแล้วนะคะตอนนี้ยึดอาชีพเป็นนักแสดงเนี่ยคือเป็นอาชีพหลักค่ะอาเล็กมองว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยต้องเป็นอาชีพที่แบบว่ามันก็สร้างความสุขแหละแต่มันไม่มั่นคงนะคะยังไงก็ตามแต่นะคะเขาก็มองแบบอาชีพอย่างอื่นสำรองไว้อยู่นะคะครั้นจะไปเป็นนักร้องนักแบบนางก็แบบไม่เสียงดีนะคะ
ค่ะ อืม ใช่
อ่าก็เลยจะหาอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการสร้างรายได้นั่นก็คือนะคะการสร้างรายการทางช่อง
ค่ะ
YouTube นั่นเองค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะสิ่งที่ทำให้ทุกๆชีวิตและตัวของอเล็กอยู่รอดได้นะคะก็ต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นด้วยค่ะ
คือโชคดีที่เล็กมองภาพ การเป็นนักแสดงเป็นดาราเนี่ยว่ามันไม่มั่นคงตั้งแต่แรกครับผม ใช่เอ่อไม่ว่าจะเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีการเป็นการเป็นนักอาชีพนักแสดงดาราไม่ใช่อาชีพที่มั่นคงอยู่แล้ว แต่ว่าเราเองก็ยังต้องมี เหมือนหนทางอื่นนะที่ที่ ที่มันสามารถสร้างความมั่งมั่งคั่งมั่นคงให้ชีวิตเราได้ด้วยเออเรียกว่าทุกคนก็ก็ต้องก็ต้องแบบเหมือน มองทุกๆทางเป็นช่องทางช่องทางหาเงินให้ตัวเองหารายได้ให้ตัวเอง ตัวผมเองก็มีแบบ อ่า YouTube มี มีอย่างอื่นอีกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยที่มันที่มันที่มันเป็นอะไรที่ ที่เราต้อง ต้องดูเอาไว้ในนะเผื่อสำหรับอนาคต
อีกหนึ่งคนละกันคุณผู้ชมนะคะพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยกน้องแบงค์ศรรามน้ำเพชรคุณผู้ชมเห็นเขาเป็นลิเกแบบคิวทองเนาะ
ค่ะ นี่ ค่ะ ใช่
คิ้วยาวเหยียดนะคะแต่เขาก็มีความคิดนะคะมีมุมมองบอกว่าเขาจะต้องแบบว่าหาโอกาสในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็ต้องวิ่งเม็ดหาให้หาเม็ดเงินนะคะมากขึ้นนะคะน้องแบงค์ได้เลือกตัดสินใจที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกค่ะเพราะเชื่อว่าวันหนึ่งต้องนำความรู้ที่เรียนมาเนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะซึ่งมุมมองและแผนของน้องแบงค์ก็คิดเห็นเช่นเดียวกับน้องอเล็กเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะว่าชีวิตต้องมีการเรียนรู้และยอมรับในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แบงก์ก็ไม่ได้มองว่าอาชีพลิเกน่ะมันจะยั่งยืน แบงก์ก็เลยเลือกที่จะศึกษาต่อใน ระดับปริญญาเอก เพราะว่า ความรู้ที่แบงก์เรียนมานะครับวันหนึ่ง มันอาจจะ ได้นำมาใช้ เพื่อ การดำรงชีวิตต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็กระทบกันหมดนะ กระทบกันหมดแล้วก็ ทุกคนก็ต้องปรับตัวแหละครับแบงค์เชื่อว่าสิ่งหนึ่งเลยที่จะทำให้เราอ่ะ มีก้าวต่อไปได้คือการไม่ยอมแพ้ การกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆเราไม่ยอมแพ้ครับทุกคนต้อง สู้ๆนะครับกับ เศรษฐกิจมันแย่ก็จริงแต่เราเราอย่าไป ไปถอยตามเศรษฐกิจแล้วกัน เชื่อว่าทุกๆพื้นที่อ่ะ โอกาสครับมันมีไว้สำหรับ คนที่สู้เสมอ
ใช่ค่ะทุกที่เนี่ยนะมีโอกาสหมดนะคะไม่
ค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของแบบว่าการทำออนไลน์นะคุณผู้ชมอีกคนหนึ่งนะคะน้องธัญญาสยามค่ะซึ่งภาพจำเนี่ยอย่างที่ทราบกันนะคะว่าเป็นนักร้องแต่เธอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานร้องเพลงมันก็ลดน้อยถอยลงไปเดือนหนึ่งมีงานจ้างไม่กี่ไม่กี่งานเองค่ะก็เลยหันมาทำเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะหารายได้เลี้ยงตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ แล้วฉันก็จับถูกทางนะ
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสุดท้ายแล้วคือมันปังมากตอบโจทย์มากกว่าเดิมอีกนะคะและรายได้จากการขายของออนไลน์เนี่ยแหละค่ะสามารถทำให้เธอหาเลี้ยงครอบครัวได้อยู่สุขสบายค่ะส่วนเศรษฐกิจที่ซบเซาก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะว่ามันมันเลยต้องมีอาชีพมากกว่าสองอาชีพเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เรางานคอนเสิร์ตเรายังไม่ได้มี หรือมีแต่น้อยแน่นอนแบบแบบเดือนละห้าหกงานสิบงานสุดท้ายแล้วอีกยี่สิบวันเราเราจะนอนอยู่เฉยๆเราไม่ใช่เรา งานหลักคือขายของต้องมีมากกว่าสองอาชีพด้วยซ้ำอย่างหนูก็ทำหลายอย่างหนูก็ทำคลิปลงโซเชียลต่างๆแล้วก็ขายของแล้วก็นักร้องก็สำคัญค่ะใช่นักร้องคือความสุขมากกว่าทำทำเพื่อความสุขของตัวเองทำเพื่อถามว่าเงินอ่ะมันมันมันได้เยอะไหมมันได้มันได้แต่มันไม่ไม่ได้สู้เท่าขายของเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้ทำเพื่อเงินในส่วนของการร้องเพลงเราทำเพื่อความสุขอยากไปเจอคนอยากแบบถ่ายรูปกับแฟนคลับอยากจับมือกับแฟนคลับมันคือความสุขล้วนๆเลยตอนนี้การร้องเพลงของหนู
นะคะก็ทำประกอบประกอบกันไปนะคะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมขา